ส่วนบ้านพุฒจุ๋ยและน้องพีเจ สภาพเป็นยังไงก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ พ่อกับแม่ต้องผลัดกันป้อนไปป้อนมา ฮัลโหล คนที่มีลูกแล้วชีวิตเปลี่ยนไปจริงไหมต้องไปดูพร้อมๆกันค่ะ วันนี้พวกเราได้มีโอกาสมาทานอาหารร้านเรินค่ะ ร้านน่ะอยู่ในกรุงเทพ แต่บรรยากาศร้านน่ะดูดีเขียวแล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เป็นร้าน fine dining ค่ะ ที่ผสมผสานความเป็นอาหารใต้ ได้อย่างลงตัวแล้วก็อร่อยมากๆ เมนูก็ถูกจัดวางออกมาได้อย่างสวยงามค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆ ทุกคอร์สคืออร่อยหมดเลยไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง ทุกเมนูที่เชฟเขาทำออกมาเสิร์ฟนะคะ มี story ที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีวัตถุดิบที่เราไม่ได้ทานบ่อยๆ เป็นการเปิดประสบการณ์อาหารใต้ที่รู้สึกประทับใจแล้วก็อยากจะกลับมากินอีกค่ะ เห็นคำเล็กๆ ถ้วยเล็กๆ แบบนี้นะคะ พอกินจนครบทุกเมนูที่ทางเชฟเสิร์ฟเนี่ย อิ่มเหมือนกันนะคะเนี่ย กินไปคุยไปนั่งรอเชฟเสิร์ฟทีละเมนู เพลินๆดีนะคะ อาหารทุกจานเนี่ยคงความเป็นอาหารใต้ไว้อย่างครบถ้วนเลยค่ะ แล้วก็พนักงานที่นี่น่ารักมากๆทุกคนเลย เริ่มต้นด้วยอาหารคาว สุดท้ายจบด้วยของหวาน เรียกได้ว่าจบแบบประทับใจค่ะ ให้ไปเลยค่ะสิบ สิบ สิบและวันนี้ค่ะตัวพี่เองอ่ะ ก็เข้าโครงการฝากลูกไว้กับยายค่ะ แม่กับพ่อขอแวะไปกินอะไรอร่อยนิดนึงนะคะ ส่วนบ้านพุฒจุ๋ยและน้องพีเจ สภาพเป็นยังไงก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ พ่อกับแม่ต้องผลัดกันป้อนไปป้อนมา งานก็ต้องทำคลิปก็ต้องถ่าย อ่ะ ลูกหิวนมแล้วก็อย่าช้า เนี่ยแหละค่ะ พอมีลูกแล้วการกินข้าวนอกบ้านก็บันเทิงไปอีกแบบนะคะ